ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
เมื่อวานเจนไปตลาดกับคุณแม่ เห็นแม่ค้าขายกุ้งก้ามกรามเต็มไปหมด อีกหน่อยกุ้งก้ามกรามต้องสูญพันธุ์แน่ๆ
กุ้งก้ามกรามไม่มีวันสูญพันธุ์หรอก เพราะเดี๋ยวนี้เขาเพาะเลี้ยงกันได้แล้ว
ใช่คุณลุงเคยบอกไว้แล้วนี่นา
โห เจนเนี่ยขี้ลืมจริงๆเลยนะ
ไอ้การเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเนี่ยมันมีอยู่หลายวิธี แต่ว่าลุงจะเล่าให้ฟังสักวิธีหนึ่ง เป็นการเลี้ยงแบบปิด คือเลี้ยงที่จะไม่ทำให้เกิดน้ำเสีย เขาก็เลี้ยงเสร็จแล้วเขาก็เอาน้ำเนี่ยที่มาที่ใช้แล้วเนี่ยเอามาหมุนเวียน เอามาบำบัดให้มันเป็นน้ำดีแล้วก็กลับไปเลี้ยงใหม่ ตกลงก็ไม่มีน้ำเสียที่ทิ้งออกมาภายนอกไง
การเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากหาพ่อแม่พันธุ์กุ้งมาเลี้ยงไว้จนโตเต็มวัย หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้กุ้งผสมพันธุ์กันตามธรรมชาติ ตัวผู้จะปล่อยน้ำเชื้อไว้ที่หน้าอกของตัวเมีย จากนั้นตัวเมียก็จะวางไข่ภายใน 2-3 ชั่วโมง ไข่ที่ออกมาก็จะผสมกับน้ำเชื้อ แล้วแม่กุ้งก็จะนำไปเก็บไว้ที่บริเวณท้อง
จากนั้นเราก็คัดเลือกแม่กุ้งที่มันมีไข่แก่ รู้ไหมดูยังไง ก็ดูไข่ที่ติดอยู่หน้าท้องเนี่ยนะ ถ้าไข่มันออกสีน้ำตาลปนสีเทาเนี่ยเรียกว่าไข่แก่
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำแม่กุ้งไปพักไว้ในบ่อน้ำกร่อยที่ผสมกับยาฆ่าเชื้อไว้เพื่อปรับสภาพ ทิ้งไว้ประมาณ 1 คืน หลังจากนั้นก็จะนำแม่กุ้งไปไว้ในบ่อฟัก
เพียงคืนเดียวไข่ก็จะฟักออกมาเป็นตัว เราก็แยกเอาแม่กุ้งเนี่ยเอาไปพักฟื้น ส่วนลูกกุ้งเนี่ยก็เอาไปอยู่ในบ่ออนุบาล
หลังจากนั้นเราก็จะให้อาร์ทีเมียเป็นอาหารของลูกกุ้งประมาณ 7-10 วัน แล้วก็เปลี่ยนมาให้อาหารสำเร็จรูป ลูกกุ้งเมื่อเกิดใหม่ๆ จะหงายท้องว่ายน้ำ เราต้องรอจนกว่าลูกกุ้งคว่ำเมื่ออายุ 20-25 วัน เราจึงเปลี่ยนไปเลี้ยงในบ่อปรับน้ำจืด
อาร์ทีเมียคืออะไรเหรอครับ
ก็ไรสีน้ำตาลที่ฟักออกมาเป็นตัวใหม่ๆนะสิ
เจนรู้ได้ยังไงล่ะ
ก็ดูรูปภาพประกอบเกี่ยวกับสัตว์น้ำต่างๆในหนังสือสารานุกรมไทยนะสิ
แล้วพอลูกกุ้งเนี่ยคว่ำได้ เราก็สังเกตได้จากลูกกุ้งว่าจะเริ่มเกาะตามพื้นหรือว่าตามขอบอ่าง เรานำกุ้งที่คว่ำเนี่ยไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือว่าขายให้กับเกษตรกรไปเลี้ยงต่อก็ได้
แล้วการเพาะเลี้ยงพันธุ์กุ้งเนี่ยนะ เราก็ต้องหมั่นคัดเลือกขนาดกุ้งที่มีขนาดเท่ากันมาเลี้ยงไว้ด้วยกัน ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะ กุ้งที่ตัวโตกว่าก็จะกินกุ้งที่ตัวเล็กกว่าไง
เลี้ยงอีกนานแค่ไหนกว่าจะขายได้คะ
ประมาณ 7-8 เดือนเนี่ยก็ขายได้แล้ว
เจนเคยได้ยินว่าบ้านเรามีปัญหาเรื่องสารพิษตกค้างถึงขนาดบางประเทศ ไม่ยอมนำเข้ากุ้งจากบ้านเราเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ เมื่อเกษตรกรบางคนเห็นว่ากุ้งเป็นโรคเนี่ยนะ ก็จะใช้สารเคมีในการรักษา แต่จริงๆ แล้วหากเรามีระบบการจัดการน้ำ อากาศ และบำบัดของเสียที่ดีแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีในการเลี้ยงกุ้งเลยก็ได้นะ
ฟังดูแล้วการเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนี่ไม่ยากเลยนะครับ โป้งอยากจะมาเลี้ยงบ้างแล้วล่ะสิ
หูมันก็ไม่ง่ายมากหรอกนะโป้ง เพราะว่ามีรายละเอียดขั้นตอนที่ยากกว่านี้เยอะแยะเลยล่ะ ถ้าเกิดโป้งสนใจเนี่ยต้องไปหาอ่านในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 13 นะ
อ้าวเจนให้ยืมแล้ว แล้วอย่าลืมคืนล่ะเพราะเจนก็ยืมคุณลุงมาเหมือนกัน
โถเออเราก็นึกว่าลงทุนที่แท้ก็ยืมมาเหมือนกัน
สนับสนุนของรางวัลโดย บริษัทพาร์ทเอดูเคชั่นจำกัด
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ